เจอไอ้หนุ่มรถไถ ไปเด้สบายเด้ โอ้ยมาแต่ทางใดเด้น้องผู้บ่าวนี่ ไอ้หนุ่มรถไถของเรา เดิน มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่น ขึ้นเนินเขามาแล้ว นู่น นู่น ไป เฮ้ยเสียงจักรจั่นยังมีเลยอะ
อืม
โห เดินทางต่อครับปากนู้นก็มีแบ๊
ล่าง
น่าจะเป็นแบบเหมือนหนองน้ำอ่ะเออหนองน้ำอ่ะ ตอนฤดูน้ำน่าจะแบบน้ำเต็มหมดนู่นนู่นนู่นคนหาอะไรเด็ก หาอยู่หากินบ่ เออ
พ่อ
หายัง หากบ ได้บ่
โอ้ เพิ่งมาบ่
เฮ้
เพิ่งมาบ่
โอ้ใช่ใช่หมู่บ้านที่เจ้าเข้าไปทางใด หมู่บ้านที่เจ้านะ
หมู่บ้านก็ไปข้างในบ่
พุ่นบ่
อันบ้านบ้านบ้านหยังนะ
บ้านนาเส
บ้านนาแส
ไกลอยู่บ่
ประมาณสิบลัก
สิบลัก
<laughs> อันมาแนวใดเถอะนี่ รถไถมาบ่โอ้ สิบลัก
อีกสิบกิโลนะครับ
มาไกล
อ๋อ
เออทางพุ่นเนาะ
ต่อ ไปซื้อเลยบ่เจ้าซื้อยางเจ้า
ซื้อเลย ซื้อหยัง
ฮะ
ปลาซิวบ่อย่างนะ
อันนี้เด้ไอ้ที่ซื้อถือเบ็ดจะซื้ออย่างไอ้ เบาและ โอ้
อืม
จักปีแล้วเจ้าเบาและ ฮะ สองปีโอ
โอ้หก้ปีสองปียังไง
หกปีบ่โอ้หกปีเจ้า ใหญ่เนาะ อ่ะเบิ่งนี่พี่น้อง ย่างเลยเราว่าอีกสิบลักพุ่นเด็กน้อยเราว่า
ไปฮอด
นี่เลย
ปากช่องนะเส อันนี้ฮะ
ฮะสามบ่เหลือสามแล้วบ่
เฮือนเจ้าสะ
เหลือสามแล้วเมื่อกี้เพิ่นก็เพิ่นเอาสิบลักวันนี้ไปสามแล้ว
<laughs>
อันนี้ผู้ต้องถามเขาพูดเสียง
อ๋อ
อืมน่ากระเจ้ามานำมันเถียงอันนั้นจะมานำคันนั้นบ่รถไถพุ่นเนาะ ไปไปถามอยู่เถียงก็ได้
เออไปถามเขาอยู่เสียง เอ้เอ้ยรถค่อยนะเออสเตอร์ขาดสเตอร์เนาะ ขึ้นโน่นเกือบไว้กัก
อ๋อสเตอร์มันเหมือน
แล่เออขากลับออกออกไปนี่ค่อยครับมันน่ะยะ ยะอย่าทิ้งระยะห่างกันหลายยะ
เออเออ
ทิ้งระยะห่างด้วยเนาะ แล้ว
โอเคขอบใจเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย ก็สวยนะครับสวยแล้วก็ แวะถามน้องๆดูนะครับเมื่อกี้น้องๆก็ บอกว่า ไปทางนี้แหละนะครับแต่ว่าระยะทางน้องอาจจะยัง สับสนอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปถามผู้ใหญ่ดีกว่านะว่า เส้นทางที่จะเข้าหมู่บ้านจริงๆเนี่ยมันต้องอีกไกลไหมนะครับยังไงเนาะ
ลักเป็นสามลัก
มันเรา คือเราด้วยด้วยความที่เราไม่รู้ใช่ไหมเราก็ยังสับสนไง เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเขาดูก่อนนะครับ จอดนี่เลยแหละนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีรถมา อึบลง สักหน่อยนะ ลงบ่
บ้านหนองปลามันวันนี้เด้อ
ฮะ
ฮอดแล้วบ่บ้านหนองปลามัน
สบายดี สบายดี
คือเห็นเพื่อเห็นอยู่บ้านเราในโรงเรียนน่ะ
ใส่ อันนี้ ทางเข้าหมู่บ้านไปทางไหน
ทางเข้าบ่
โดย
ทางเข้ามันก็มีทางทางบ่อนนั่นเที่ยงนั่นแหละเข้าไปหั่นล่ะ
เทียงทางพุ่นบ่
แม่นล่ะ เข้านี่ก็ได้นี่นี่นี่เข้านี่ก็ได้
นี่
เข้าตามโคกอันนี้เกี่ยวเข้าไปเจอเลย
โคกไหน
นี่นี่นี่วิทย์นี่ก็ไปก็มีทางไปแล้วแหละฮันนี่ฮันนี่เข้าไปฮันนี่เลาะหัว
นี่บ่ตอนนี่บ่
แม่นละเลาะหัวไปนี่นะ
ไปพุ่นเลยบ่
แม่นละ
น้ำยำนังเต็มเบิดอยู่บ่น้ำเต็มเต็มอยู่บ่
เต็มมาแล้วพอดีเพียงนี่แหละเพียงให้หน้านี่แหละ
พี่พุ่นนะ
พอดีให้หน้าพอดีหน้านี่แหละ
พอดีหน้าบ่
พอดี
อ๋อ ก็สิเฮ็ดนาปีอยู่บ่นี่เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดหน้าปีแหละ
อ่า
เกี่ยมเช็ดหน้าปีแล้ว
เขียมเฮ็ดนี้เถียงเจ้าเนาะนี่เนาะ
แม่นละ
เก็บกวาดเนาะสิมาออกมาอยู่เถียงเลยเนาะ
แม่นละ
ไปคันจังใดก็ขอบขอบใจเด้อพอเด้อขอบใจเด้อไป เดินทางต่อไปเฮา
เที่ยวธรรมชาติเนาะ
แม่นมากแน่นี่เลย
เจ้าคนทางบ้านนี่บ่
ค่อยวะ ค่อยคนอยู่นะเส
เออบ้านนาเสอันนี้หน้าเจ้า
หน้าค่อยอยู่
ว่าไม่เฮ็ดไก่อยู่เนาะ
แต่ละปีคู่ปีได้มาเฮ็ด
มดนี่บ่ฮอดใส่ฮอดพุ่นบ่ฮอดหัวพุ่นบ่
แม่นมดบนหัวนี่
อ๋อ
ปีนี้ต้องได้เฮ็ดหัวอีกได้นี่เนาะ
เฮ็ดหัวแหละเขาบุกเขาเช็ดทางใหม่เลยจ้ะ
เขาดูทางต้องได้แปลงหัวใหม่
ได้แปลงหัวใหม่เมื่อเลย นี่มันจับออกมาแล้วนี่
อืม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  กินข้าววะ กินข้าวยัง
หนังน้อย
หนังอืม แซ่บ หลานบ่
หลาน
อ๋อ
ลูกลูกลูกของลูกสาว
ลูกของลูกสาว
เพราะว่าเขาสิยอดเอานากันดิ
ซักซักซักยอด
บ่ไทยบ่
แล้วเขากับ
เจ้า
เครื่องยอดใส่
เป็นมีอันแนวยอดมีจะมีอันจักยอดบ่
มี
เออแม่นละ
เออดีเลย
ยอดดีที่สุด
ค่อยขี้ค้าน้ำลายยามผุ่นก็ มาดำนะ ยอดคู่ปีดอกเขายอดคู่ปีได้ปีกายนี่ชอบปีกายนี่เขาก็ได้ยอดดำ
อ่า
มันได้ซ้ำกัน
แต่ว่าเฮายอดเฮาไปเฮาบ่เมื่อยบ่คือดำเนาะ
แม่นน่ะ
อ๋อแม่นอยู่ดอก
ยอดยอดเมื่อยแต่ทำอิฐนี้เมื่อยแต่เฮาไถเฮาคาดเฮาอันนี้นี้
อ่า
เดียว
แล้วบัดเดียวละปะ
มาตกกาแล้วก็ยังมันดำ
แล้วเฮามาใส่ พุ่นนะนะเอาใส่พุ่นซีดเอา ยามผุ่น
ต้นว่าอีหยังหั่น
ต้นว่า
ต้นขะเม็ก
บ่แม่นบ่
เออจำได้แล้วมาขมิก
มาขมิกบ่
เออ ที่ว่าต้นว่า
มาขะเม็ก
ว่ามันสีดำ
อืมไปเฮาเดินทางขอบขอบใจอีกเทื่อนึงขอบใจขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
จะได้บ่เข็นกลับ
ไป
เอาโน่นเนาะ
โห คือ ตอนนี้นะครับ พวกเราก็ยังบอกอย่างที่บอกนะครับไม่เคยเข้ามากันนะครับแล้วก็ เดาๆโชคดีนะครับที่มาเจอนะครับคุณลุงเพิ่นนะครับ อยู่ตรงนี้พอดีนะครับว่าจะเข้าทางไหนไม่งั้นเราก็จะเลยไปอีกนะครับอีกบ้านหนึ่งนะครับ หมู่บ้านหนึ่งโน่นนะครับ เป้าหมายที่เราจะมาคือหมู่บ้านตรงนี้นะครับ หมู่บ้านตรงนี้นะครับ เราจะเข้ามาตรงนี้แหละเราไม่ได้จะไปไกลโชคดีที่ถามนะครับไม่งั้นโอ้โห อีกยาวพี่น้องนะครับ
ไปเดินทางต่อ หลังจากแวะถามทาง
โชคดีเนาะที่เราถามนะ
เออ
ถ้าเราไม่ถามเนี่ยเราเลยไปอีกนะเนี่ยยาวเลยนะ
อืม
โอ้ย แล้วก็ไม่ใช่หมู่บ้านที่เราตั้งใจมาด้วยแหละ นะครับหมู่บ้านที่เราตั้งใจมาคือหมู่บ้านนี้นะครับ โอ้ท่านถนนก็ดีอยู่
ทางเรา เดินทางสบายอยู่นะตรงนี้นะครับ
ดีดีอยู่ มันเป็นดินแต่ว่ามันเรียบดีมันมันแน่นดี
ดินเรียบ ไม่เป็น
โอ้
ขี้ตมขี้โคลน
เฮ้ยข้างหน้ามีป่า
ขมิกต้นขมิก
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งคอกแรกคอกแรกหนูป่ะ
บอก
ปอม
นี่ในทางเข้านี่ครับ เข้าหมู่บ้าน
ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ระยะทางที่เรามานะเป็นชั่วโมงนะครับ
<laughs>
<laughs>
คุ้มค่าจัง เอ้ยเห็นแบบนี้ก็มีความสุขแล้วทุกท่าน
มันคุ้มค่ากับการเดินทางมา
เออ เออ
พอถึงหมู่บ้านก็จะเป็นฟีลแบบคุ้มค่าอีกแบบนึง การเดินทางมาก็คุ้มค่าอีกแบบนึง มันได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
แมน ใช่
วิวสวยๆ วิวที่แบบ เราไม่รู้ว่ามันมี จะมีหรือเปล่าแบบนี้ก็ได้เห็นนะครับ
อ๋อดูฝั่งโน้นนี่ อุ้ย อุ้ยข้ามคันนาพี่น้อง
อันนี้เป็น
ขออภัย
ต้องได้รัดเป็นทุ่งนามานะครับ
ลัดธงลัดธง โอ้ภูเขาฝั่งโน้น งามขนาดนี้นะ
โอ้มาคาเมกมันต้นคาเมก
ต้นขมิกเหรอ
เออ
เยอะเหรอกินได้บ่
กินได้มากมันนะใบอ่อนมันก็กินได้กินกับพวก
นี่เหรอ
ตำบักหุ่งพวกอย่างเนอะ ลองเบิ่ง
โอ้มาขมิก
ปลอม
เยอะ
เออ กินเบิ่ง
พี่น้อง
มันสิมีบางต้นสิหวานบางต้นสิแบบออกเป็นหวานๆจืดๆก็มีจืดก็มีบ่เมาบ่เมา
วัวเมานะ
ถ้าถือต้นหวานก็แซ่บ ถ้าถือต้นจืดก็ บ่แซ่บ
อันนี้จืด
จืดว่ะ
จืด
จืดแสดงว่ามันเป็นต้นจืด
ต้นขมิกหมากขมิก
อืมต้นขมิก
เคยเห็นไหมครับ จืด
จืดตัวนี้
โอ้ทุกท่าน ผมแถวบ้านผม
คุณเคยกินบ่
บ่เคยเห็นอยู่แต่น้อยๆแต่บ่ฮู้ว่ามันกินได้
โอ้โห
แถวบ้านมีแต่ตอนนี้บ่มีแล้ว
อืม
เออไม่ได้แบบพูดแบบไอ้ในหรอกเพราะว่าตอนนี้บ่มีแล้วนะครับแถวบ้านผม
อืม
นี่คือหมากขะเม็กนะครับ ว้าเห็นอยู่สปปลาวพี่น้อง หลายต้นขนาดเนาะ
อืม
เต็มเลย
ทางเข้ามาก็หลายเด้
โอ้สวยเลย ไป
ถ้าเป็นบ้านผมน่ะเบิดแล้วเด็กน้อยกินเนี่ย
บ่โตกินอยู่บ่โต
อืม ตอนน้อยก็กินอยู่แต่มันหายากแล้วเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเรา
ดูดิ ไป เราต้องเก็บนี่แหละคือสิ่งที่เราเจอ
อืม
นี่แหละความสุขของเรา <laughs> ไปต่อพี่น้อง
ออกเดินทาง
มาตั้งวันสองวัน <laughs>
อ่ะเบิ่งมากะเม็กแล้วก็ไปต่อนะครับ
ไปไปต่อครับเดินทาง
โอ้ สุดยอด
อึ๊บ ความสุขของเรา คือการได้ไป ส่วนไปแล้วจะเจออะไร จะได้อะไร
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามาตอนฝ้นตกแรงๆน่าจะมาไม่ได้
เราไม่รู เนาะ
น้ำน่าจะท่วมทาง อาจจะต้องได้เลาะตาม อ่าให้นา
ว้าว สวยสวย
โจโจโจ
โย่อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ผม โอ้เห็นหมู่บ้านแล้วแต่เราจะไปตรงไหนยังไงต่อ ฮะ
เราตรงหรือเราเลี้ยว
เราเลี้ยวไปทางไหนเมื่อกี้นี่
ตรงตรง
ฮะ
น่าจะตรง
อ๋อนู่นนู่นไง
โอเค มาถึงหมู่บ้านจนได้นะครับ
โอ้ยา
มีประมาณสิบหลังเนาะ
เออ
หลังคาเรือน
โอ้
โอ้แบะ
สวัสดีแบ้โอ้ต้นหมอกต้องนะนี่
แม่นต้มต้องบุ้งเฮาเขียนเนี่ย
เฮ้ยแบ้เฮ้ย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 แบ้ภูเขา
แบะภูเขา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว อืม อ่า
ใช่
หมู่บ้าน
ไปหาคนปะ ไปเลาะเล่นน้ำข้าเจ้า
ไปขออนุญาตเพิ่นเลาะเล่นหมู่บ้าน
อืม
ถึงแล้วนะครับหมู่บ้านที่เรา
โอ้ยขออภัย
อ่าจุดหมายที่เราจะมา
คือ คือคันคันวะ
เงียบแห้ง
สเตอร์มดบ่
เออ
อ่ะตอนนี้ถึงหมู่บ้านนะเดี๋ยวเราจะ
บ้านนะ
อ่า
ครัวข้ามา
ห้วยขมาห้วย
ห่วย
นี่นะวันพีดกดพันนี่นะ
อ่าอ่า
แต่ก่อนแล้วอยู่ อยู่หันแล้วก็เพิ่งก็ย้ายมานี้ ย้ายมานี้ แต่ปีเท่าไหร่แปดสิบแปด
โอ้
แปดโอ้
แกมาตั้งหมู่บ้านอยู่นี่
เออตั้งอยู่นี่บ่อนบ่อนเฮ็ด ให้เฮ็ดสวนหลายนะอยู่นี่นะ
อ๋อ
อยู่พุ่นแล้วมันแคบเลยครับมันบ่มีบ่อนอันนั้น
มันแคบ อืม
อืม
มีบนเฮ็ด นาให้เฮ็ดนา แล้วเพิ่นละย้ายมานี้
ทางนี้เด้ เป็นไฮนาเนาะซอดไปนี่ก็เป็นไฮนาบ่
เออ เออหน้าตรงหน้าข้างบนเลยออกไปย้ายมานี่แหละมาจาก แต่สมัย อัน เจ้าเมือง เจ้าเมืองบุญชวนเพิ่น อันเป็นเจ้าเมืองนะเพิ่นย้ายมานี่ตอนนั้นครับ
อืม
มันถึงแล้ว
อืม
สาม สามสิบกว่าปีแล้ว
อืม เอ้ย แล้วหมู่บ้านนี้ต้องบอกนะพี่น้อง เพิ่นใช้ไฟฟ้าทางหมู่บ้านเอ้ยโซลาร์เซลล์เบิดบ้านเด้
โซลาร์เซลล์เบิดบ้าน
ทั้งหมู่บ้าน
หมดทางหมู่บ้านได้เพิ่นไม่ได้ใช้แบบไฟฟ้าเนาะบ่มีเสาไฟฟ้าเข้าเลยหมู่บ้านนี้
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เป็นโซลาร์เซลล์น้ำประปาเพิ่นก็มีโครงการหน่วยงานเพิ่นมาเฮ็ดให้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับทางนู้น
บ่มีวัดเนาะ
มีแต่สายอยากไปอันนั้นก็เข้าบ้านใหญ่
เนาะ
โรงเรียนเนี่ย
โรงเรียนมีค่ะแต่ว่าบ่มีครูบ่มีหยัง
ถามว่าเข้ามาแล้วคุ้มไหมคุ้ม
สงบ คุ้มค่า
สำหรับพวกพวกเราเนาะ
นี่นี่อันนี้เป็นน้ำที่เพิ่น
เพราะว่ามันแบบ ธรรมชาตินะครับแล้วก็เงียบสงบแบบ
อาจารย์มา
ของแท้เลยนะครับ ขนาดไฟฟ้าเขายังใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ระบบน้ำประปาเขาก็มีนะครับของหมู่บ้านนะ
ทั้งน้ำทั้งน้ำทั้งไฟฟ้า
เป็นโซลาร์เซลล์เห็นไหมครับแผงนะ
โซลาร์เซลล์หมดเลยอยู่นี่
นะไม่มีไม่มีสายไฟเข้ามานะครับ
ถ้ามีไฟไฟมาไกลเนาะ
ไกลไกลมากเลยแล้วแบบ หมู่บ้านมันไม่กี่หลังเนาะ
เข้ามาแล้วเป็น
เพิ่นก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่โซลาร์เซลล์ทุกท่าน แล้วก็นี่ โอ้คุณยาย
ชั่วโมงก็คุ้มค่ามาใน
สบายดี
แล้ว
บ่ได้ยินบ่อ๋อ <laughs> สบายดีแม่สบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> เราบ่ได้ยิน
บ้านใหม่ศรีวิไลแยกมาจากบ้าน
อืม
ฮะ
ย่างซอด
แบะแบะแบะ
หลังหมู่บ้านเขาเบิ่งนะครับว่า ธรรมชาติจะเป็นยังไง โอ้โหแบ แบ
น้อยสองตัวเนี่ย เหมือนขวดน้ำปลาเลย
<laughs> เหมือนขวดน้ำปลาเลย โอ้โหจ้ะ
ตัวนั้นกำลังท้องแบะดำๆตัวนั้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีรถไถจอดอยู่หนึ่งคัน
ของแท้ หลังบ้านโอ้เป็นทุ่งนาแล้วก็เป็น อ่า ภูเขา โอ้พี่น้อง ประทับใจอีกแล้วผม
หนึ่งชั่วโมง
ผมประทับใจอีกแล้วผมอะนะ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นดีนะครับ สวยงาม คุ้มค่าเนาะ
เบิ่งภูเขากับอัน
งามอ่ะ
หายากที่จะเห็นแบบนี้เนาะ
อืม
งามอีหลีเลย
เป็นเป็นลานกว้าง กว้างๆโล่งๆเนาะ แล้วข้างหลังมีภูเขางาม มีทั้งแบ้น้อยมีทั้งควาย ควายหลายเนาะ
เออหมู่บ้านนี่ควายหลายเนาะ
อืม
บางบ้านงัวเห็นแต่งัวบ้านนี้เห็นควายเห็นควายเต็มเลย
บ้านเรือนมีน้อยแต่ว่าคอกควายเยอะ
น้องแบ่ก็มี เดินนำกันตอกแตกตอกแตกตอกแตกตามทางนะ
พูดมาคาเมกเห็นนี่แหละพูดขาวๆอยู่พูด
หลายเนาะมาขมิกเนาะ
อืม
กินได้บ่
มากมันกินได้นะ
ที่ใบใบใบมันเฮากินกับป่นกับเจียวเลยใบเมกเลย
เออนั่นแหละแต่ว่าพ่อเราบ่เคยกินหมากมัน
มากมันอาจจะมีแบบบางต้นก็หวานหวานน่ะแซ่บอยู่ บางต้นก็จืด
ค่อยก็หาหู้นี่เลยว่ามันกินได้
คือกินโฟมนี่แหละ
ค่อยก็เคยเห็นอยู่ตอนน้อยๆมันโมเมนต์ว่าบ่เคยเห็นอยู่บ้านเฮาแต่ว่าตอนเนี้ยมันบ่ค่อยเห็น
วิวหลักล้านครับพี่น้อง
มันบ่มี แต่แต่ว่าที่นี่มันมันหลายอีหลีต้นผักมิกอะเยอะ
หมากนี่กินได้
สวยอะ สวย สวย สุดยอด สุดยอด ของแท้แท้วะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีเพราะมันมันสวย นะครับมันดีนะครับ ครับ ตอนนี้พวกเราเดินเลาะนะครับข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน นะครับเมื่อกี้เจอกับคุณลุงนะครับเพื่อนก็แนะนำว่า ให้เดินมาทางนี้นะครับหมู่บ้านฝั่งเนี้ยฝั่งที่เราจะเดินเนี่ยนะครับ มีอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดหลังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะ <laughs> มีเกือบครึ่งๆกันนั่นแหละนะครับ แบ้ก็มา แบ้ไปไหนแบ้ ควาย ปากเดินทาง มาทั้งวันแต่ฉันก็ไม่เป็นไร สนุก ถูกใจว่าทุกท่าน งาม มันเป็นเนินนะครับอันนี้เป็นเนินเขา แม่ที่นั่งธรรมชาติดีจัง สวยเลย นี่ก็ โอ้หมักส้มโอก็มีต้นบ้านยาย มีหมักส้มโอหมักเกี้ยง หมักเกี้ยงเพิ่นว่า โอ้ยแต่ ลองดีขนาด เออ นี่บ้านของคุณยายเมื่อกี้นี่ อืม ฮัลโหลโลโล เดี๋ยวจะ สบายดี
สบายดี
ได้ยังกินเนาะ
ทำไม
กินอะไรบ่ บ่ได้ไปเฮ็ดมันบ่
ไปแล้วเลิกง่ายแล้ว
เบอร์โอ้บ่ายแล้วเนาะไปแต่เช้าเลยเนาะ
ไปตอนเช้าตอนง่ายเวลาหนึ่งโมงสองโมงเวลาแต่งได้ไป
อ๋อ มันฮ้อนเด้เนาะ
ฮ้อน ไปได้เลยมาเนี่ยเลย
ฮะ
ไปสิเลย
นี่แหละมาเลาะลิ้นนี่แหละ
ลงมาลงมา
ไปเลยลูกเจ้าขึ้นต้นไม้บ่ ฮะ อยู่เทิงคุณนะ
ลงมา อยู่เทิง
อู้ เราขึ้นไปเอาอย่างละ
ม่วง
<laughs> เอามะม่วง โอ้ <laughs> สบายดี อันนี้บ้านหัวหน้าหน่วยบ่ ใช่เพิ่น พระเจ้าบ่ สุดไร อ๋อสบายดีสบายดี ผมขออนุญาตมาเลาะลิ้นน้ำบ้านหนนะ มาบอกก่อน <laughs> เห็นอยากกินกัน เอาเอาเลยเอาเลย